โรงเรียนสวีวิทยา เป็นโรงเรียนสหศึกษา ตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยเอ็ด มีชื่อเดิมว่า โรงเรียนสวีควนศรีแท ได้รับความเมตตาจากพระครูวิจิตรกรณี เจ้าอาวาสวัดโพธิเกษตร ให้ใช้โรงฉันวัดเป็นสถานที่เรียนในระยะเริ่มแรก มีนักเรียนจำนวน สี่สิบ คน มีนายเจริญพรหมหารเป็นครูใหญ่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ได้ย้ายจากวัดโพธิเกษตร มาอยู่ในพื้นที่ปัจจุบัน ตั้งอยู่เลขที่ ห้าเก้าเจ็ด หมู่ที่ ห้า ตำบลนาโพ อำเภอสวี จังหวัดชุมพร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ได้เปลี่ยนชื่อจากเดิม โรงเรียนสวีควนศรีแท เป็นโรงเรียนสวีวิทยา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ผู้ปกครองนักเรียนได้บริจาคเงินเพื่อซื้อที่ดินข้างโรงเรียนเพิ่มจำนวน สี่ ไร่ เพื่อขยายบริเวณของโรงเรียนออกไปตามสภาพการขยายตัวของนักเรียนที่เพิ่มขึ้น รวมเนื้อที่ของโรงเรียนทั้งสิ้น สิบห้า ไร่ สามงาน ห้าสิบสี่ ตารางวา สัญลักษณ์ประจำโรงเรียนมีลักษณะเป็นรูปพุ่มข้าวบิณฑ์ ซึ่งแสดงถึงเอกลักษณ์ของความเป็นไทย ประกอบด้วย ตรงกลางมีอักษรสอเสือและวอแหวน แทนคำว่า โรงเรียนสวีวิทยา ลายรอบตัวอักษรมีลักษณะคล้ายดอกมะพร้าว หมายถึงอำเภอสวีที่มีมะพร้าวเป็นจำนวนมาก ปลายยอดมีเลขห้าไทย ซึ่งหมายถึงโรงเรียนมัธยมลำดับที่ห้าของจังหวัดชุมพร ส่วนล่างของตราเป็นคติประจำโรงเรียน วิริเยนะ ทุกขมัจเจติ หมายถึงคนล่วงทุกข์ได้ด้วยความเพียร
สร้างเกียรติประวัติ คุณงามความดี สมเป็นศิษย์
สีประจำโรงเรียน สีม่วง เหลือง สีม่วง หมายถึง สีที่แสดงถึงความร่มรื่น ร่มเย็น สีเหลือง หมายถึง สีที่แสดงถึงแสงสว่าง ดุจดวงประทีปแห่งการศึกษาเล่าเรียน
การศึกษา พัฒนาเยาวชน
พระพุทธรูปประจำโรงเรียนมีชื่อว่า พระพุทธชัยพรพัฒนสวี สุวัตถีศึกษากรมุนินทร์ ต้นไม้ประจำโรงเรียนคือต้นศรีตรัง ปรัชญาประจำโรงเรียนคือ ความรู้ดี มีวินัย มีน้ำใจ พลานามัยสมบูรณ์ คติพจน์ประจำโรงเรียนคือ วิริเยนะทุกขมัจเจติ หมายถึง คนล่วงทุกข์ได้ด้วยความเพียร อัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ รักการอ่าน เอกลักษณ์ของโรงเรียนคือ มารยาทดี มีสัมมาคารวะ
สวี
วิสัยทัศน์ โรงเรียนชั้นดี มีคุณธรรม นำวิชาการ สู่มาตรฐานสากล บนแนวคิดปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนสวีวิทยา ดำเนินการบริหารจัดการศึกษา โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาให้ผู้เรียน มีความรู้ควบคู่คุณธรรม มีจริยธรรมในการดำรงชีวิต สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ทางโรงเรียนได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้นิยาม สามห่วง สองเงื่อนไข สี่มิติ โดยโรงเรียนได้ดำเนินการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ และใช้แหล่งเรียนรู้ ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดังนี้ แหล่งเรียนรู้ที่หนึ่ง แหล่งเรียนรู้โดยกลุ่มสาระการเรียนรู้ ทั้ง แปด กลุ่มสาระ โดยจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประกอบด้วย ฐานการเรียนรู้สืบสานอ่านหนังสือพ่อ ฐานการเรียนรู้ความงามอย่างพอเพียงกับ จี เอส พี ฐานการเรียนรู้บอร์ดเกมเศรษฐีสวนทุเรียน ฐานการเรียนรู้มารยาทดี มีสัมมาคารวะ ฐานการเรียนรู้ภาพยนตร์สั้น ฐานการเรียนรู้เครื่องมือพัฒนาสมรรถภาพทางกาย ฐานการเรียนรู้สืบศาสตร์สานศิลป์ ฐานการเรียนรู้เกษตรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และฐานการเรียนรู้ Morning English แหล่งเรียนรู้ที่สอง กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ฐานการเรียนรู้กิจกรรมแนะแนว เป็นการส่งเสริมและพัฒนาความสามารถของผู้เรียน ให้เหมาะสมตามความแตกต่างระหว่างบุคคล เพื่อให้ผู้เรียนค้นพบและพัฒนาศักยภาพของตนเอง เสริมสร้างทักษะชีวิต วุฒิภาวะทางอารมณ์ และการสร้างสัมพันธภาพที่ดี โดยมีครูแนะแนว คอยให้คำปรึกษาด้านทักษะชีวิต และการศึกษาต่อ แหล่งเรียนรู้ที่สาม กิจกรรมครอบครัวจิตสาธารณะ เราทำดีด้วยหัวใจ ฐานการเรียนรู้ จิตอาสา ส่งเสริมครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้เรียน ให้เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน ตามแนวพระราชดำริ ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนอย่างเสมอ เพื่อปลูกฝังให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้เรียนโรงเรียนสวีวิทยา มีจิตสำนึกในการทำดีด้วยหัวใจ โดยไม่หวังผลตอบแทน อีกทั้งเพื่อปลูกฝังให้ผู้เรียนได้นำกิจกรรมจิตอาสา ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน และในอนาคต โดยการช่วยเหลือสังคม และพัฒนาประเทศชาติ แหล่งเรียนรู้ที่สี่ กิจกรรมโครงการพิเศษ ฐานการเรียนรู้ ห้องสมุดมีชีวิต มุ่งมั่นให้ผู้เรียนมีโอกาสค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติม เป็นการปลูกฝังนิสัยรักการอ่าน เพื่อเป็นรากฐานในการเรียนรู้ และส่งเสริมผลต่อการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ และได้มีความรู้ที่ทันสมัยอยู่เสมอ รู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ ด้วยการจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงานที่ดี และเป็นประโยชน์ต่อสังคม ฐานการเรียนรู้ ธนาคารโรงเรียน ส่งเสริมให้ผู้เรียนรู้จักบริหารจัดการใช้เงิน มีทักษะและเป้าหมายที่ชัดเจนในการออม เห็นคุณค่าของการออม มีทักษะในการบริหารงบประมาณ รู้จักคุณค่าของเงินและสิ่งของ มีวิธีคิดและพิจารณาในการใช้เงิน สามารถนำกระบวนการต่างๆ ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันอย่างเหมาะสม อีกทั้งธนาคารโรงเรียนยังมีการจัดกิจกรรมนักออมดีเด่น ซึ่งเป็นการยกย่องชื่นชมผู้เรียนที่เป็นตัวอย่างที่ดีในการออม และสร้างแรงจูงใจในการออมเงินให้กับผู้เรียนคนอื่นๆในโรงเรียน ฐานการเรียนรู้ Love and Share เป็นกิจกรรมที่ต่อยอดมาจากชุมนุม Love and Share ที่มุ่งหวังให้ผู้เรียนเป็นผู้ที่มีน้ำใจ เป็นการปลูกฝังและสร้างจิตสำนึกที่ดีให้กับผู้เข้าร่วมกิจกรรม ได้รู้คุณค่าของการแบ่งปันและการช่วยเหลือผู้อื่น ให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมมีจิตสาธารณะและใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ฐานการเรียนรู้สภานักเรียน เป็นการจัดอบรมและพัฒนาศักยภาพคณะกรรมการนักเรียน เพื่อมุ่งเน้นให้คณะกรรมการนักเรียนมีทักษะในการพูด ทักษะในการแก้ปัญหา มีความพร้อม และมีศักยภาพในการเข้าร่วมและช่วยเหลืองานกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน แหล่งเรียนรู้ที่ห้า แหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่นตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นศูนย์การเรียนรู้ที่ใช้แหล่งข้อมูลข่าวสาร สารสนเทศ และประสบการณ์ในท้องถิ่น อำเภอสวี และอำเภอใกล้เคียงในจังหวัดชุมพร ที่โรงเรียนใช้ในการศึกษาดูงาน หรือกิจกรรมทัศนศึกษา ให้ผู้เรียนใฝ่รู้ ใฝ่เรียน แสวงหาความรู้ และเรียนรู้ด้วยตนเองตามอัธยาศัย เพื่อสร้างเสริมให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการเรียนรู้ และเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา ในการขับเคลื่อนการจัดการเรียนการสอนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนสวีวิทยา ได้รับการสนับสนุนจากคณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชน และผู้ปกครอง ทั้งการร่วมคิด ร่วมทำ และร่วมแก้ปัญหา มีการจัดกิจกรรมเพื่อประชาสัมพันธ์ฐานการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ให้กับชุมชน โรงเรียนใกล้เคียง โดยใช้สื่อและนวัตกรรมในฐานการเรียนรู้ เพื่อขยายผลแนวคิดตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แลกเปลี่ยนเรียนรู้ เป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างโรงเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน จนเกิดเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ที่ยั่งยืน